สำบายดีพี่น้องสบายดีไปสุขุสุคนเด้อ ลัดทงลัดปลากล้วยไปหายายพี่น้องของฝากเพิ่น ได้ของมักแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ได้สิอยู่หรือบ่ตรงนี้ อยู่อยู่บ่แม่ใหญ่เอ้ย มื้อเช้านี่อากาศผัด บ่มีแดดพี่น้อง สวยๆมาผัดแดดเริ่มออกเนาะ ต้นนี้โมงแล้วบอนพอน้องเท็นมาตัดลงให้นะ เอ้า อยู่ทั้งพี่พี่น้องเอ้ย อย่าทวดเผาถ่าน โอ้ มันมาเก่งใช่ไหมใหญ่เฮานี่ แล้วเรียกเพิ่นก่อน ติ๊ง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  ติ๊งติ๊ง <laughs> สลา จ้า โม ถาอะไรอยู่ห่มกันพี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๋าเฮาขอแจ้งเด้อว่า มี FC เพิ่นใจบุญเนาะเพิ่นจะเฮ็ดห้องน้ำให้ยายน่ะ บัดนี้แหละ คันว่าเฮ็ดให้น้องห้องน้ำให้ยายเพิ่นบ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย มันยากนำน้ำอยู่เด้นี่ ปกติน้ำประปาเพิ่นสิไหลบัดนี้บ่ได้ไหลมาหลายปีแล้วนะมันก็สิยากเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็จะสิซอยแนวใด คันเฮ็ดห้องน้ำก็ต้องเจาะบาดาลมันก็เบิดหลายเด้อ บาดาลก็หมื่นกว่าบาทผู้ใด ห้องน้ำก็ประมาณหมื่นผู้จักแหละอยู่ในใดเฮาก็บ่ฮู้หรอกเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ให้เฮาซอยก็จักเฮาสิซอยแบบใดเนาะ พี่น้องจ๋า ก็ซอจะได้แนวอยู่แนวกินนี่แหละแบ่งให้เพิ่นนิดๆหน่อยๆเนาะ มีหยังก็กินนำกัน
น้ำยัง น้ำ
หมากเพิ่นนี่ก็ลูก จักลูกเท่าใดดอกซื้อมาให้น้องเมย์มันซื้อมาให้50 บาท พี่น้องเอ้ย ลูกใหญ่เลยล่ะ อืม
อ๋อมัน
อย่าเติ้น เออโอ้ประตูตีเพิ่น
ลงเมืองนั่น
ค่ะ เพิ่นถามว่ามาจากเมืองบ่บ่ <laughs> น้องเมย์น้องเมย์ไปเมือง ตู
แล้วลงเมืองนั่น
นี่แม่แม่
นั่นเนาะ
จักสิบอกได้บัดนี้ เผาถ่านเราเผาถ่านพอดีพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิบ่ได้นั่งนำอยู่นั่งนำยายเฮิงเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า บ่มีไผอยู่นำเด็กน้อยมื้อนี้นะ ย่าเพิ่น
ลูกมันแค่ห้องเลยทั่ว
ย่าเราไปหาหมอหั้นนะ ปู่พาไปหาหมอก็เลย มีไผอยู่นำเด็กน้อย
มันเรื่องเออมันหลับมัน
สาธุหุ่นน่ะมาให้บุญมาให้อัน ให้พรเราอีกใหญ่เนี่ย เกี่ยวหมากเปื่อยๆดีได้ของหมากมาให้เพิ่นนี่เปื่อยๆเลยค่ะเนาะ ใหญ่ๆอันนี้ โอ้ แค่บนเรานั่งกันเด้พี่น้องเนี่ย แค่เพิ่นน่ะเนี่ย มื้อเช้าเฮามาล้างอันนะให้ล้างถ้วย ล้างถ้วยกับไอ้ถาดกินข้าวเพิ่น ก็สิเคี่ยวได้ไปหลายมื้อเติบอยู่ดอกนี่นะบัก10กว่าลูกมั้งหมากแล้วก็ได้ เผาถ่านกำลังติด ลูกทมๆ หน่วยบักใหญ่พี่น้องหมากก็ได้ แต่ดีอย่างหนึ่งเฒ่าแม่เฮาบ่เราบ่ได้เคี่ยวหมากเด้อเออเราบ่ได้ใส่หมากเราใส่แกงคูนเนาะมันก็เลยแบบ อันนี้นะ แล้วแต่ผู้มักเนาะหักยายเฒ่าเรามัก มักหมาก พู้นน่ะของมักเพิ่น ของมักผู้เฒ่าเนาะ มันก็แปลกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเวลาเราได้ของอิหยังนี่นะ ได้ของกินของอยู่เรา คิดว่า แบ่งให้ยายจังซี้นะอยากแบ่งให้ยายอยากแบ่งให้ยายกินเนาะในใจเราหั้นนะ พุ่นนะไว้ใต้มุ้งเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย กำลังควนอุควนเอา ถ่านเพิ่น หลานสาวแล้วมากบให้ หลานสาวยาย คันแม่นย้ายเตียงมานั่งอยู่ต้นไม้นี่ว่าดีอยู่จังเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ย้ายมาไว้บ่อนนี่ ก็คือเฮาเว้าเด้อพี่น้องเด้อห้องน้ำนะคันเฮ็ดห้องน้ำให้แล้วผัด ต้องมีปั๊มน้ำเนาะ ต้องเจาะบาดาลใหม่มันก็สิเสียหลายหั้นนะ เข้าใจกันเด้อพี่น้องเด้อและขอขอบคุณเด้อ ที่มีเมตตาต่อเฮาแล้วก็ยายเนาะขอบคุณแทนยาย ทุก FC ทุกคนนั่นล่ะที่กดไลค์กดแชร์เฮานะ เฮงๆรวยๆเบิดสุขุสุคนนั่นล่ะ เพิ่นแข็งแรงเด้เพิ่นยังเผาถ่านได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เผาถ่านได้อยู่ เลยเข้าไปเบิ่งเรือนเพิ่น เห็นบ่ถาด เฮาล้างให้เพิ่นแล้วก็สะอาดถาดเพิ่น ฟืนลาวนะ ไข่ปลากระป๋อง หม้อข้าวเพิ่น โย่ได้แกงกระปูเป็นตาแซ่บแท้เนาะกับข้าวเราเลยนะพี่น้องเอ้ย แดงจังของอยู่ ให้เบิ่งรอบๆเรือนยายก่อนพี่น้องเอ้ย บางที FC ใหม่เข้ามาก็บ่ทันรู้เนาะ น้ำเพิ่นก็สิเบิดแล้วแหละสั่งไปแล้ว โทรสั่งให้เพิ่นแล้วเขาเจ้าว่าน้ำแห้งพี่น้องเอ้ยมาส่งบ่ทันว่าซั่น ทางเบิ่ง มันแห้งมันแล้งฝนบ่ได้ตกหลายมื้อมันก็เลยแห้งหั้นนะ สายลินเราก็เป็นตาแพงอยู่เด้อสายลินแม่ใหญ่ ใส่คาเพิ่น ปกติเราสิมานั่งเว้านั่งลมนำเลาแหละแต่นี่มื้อนี้ บ่มีไผอยู่นำเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะเพิ่นอยู่พุ่นน่ะ มื้อนี้ก็บ่ค่อยฮ้อนปานใดดอกนี่ฝนตกอยู่กรุงเทพมั้งเขาเจ้าว่า แดดอยู่มันหักบ่ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ขออำลาไปจากพี่น้องเพียงส่ำนี้เด้อมักพี่ใดกดไลค์กดแชร์อยู่ดีแม่งเพิ่นสุขุสุคน ร่ำรวยร่ำรวยพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดีไปเลยเด้อพี่น้องจ้า